สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวของลิซ่าอยู่ด้วยกัน 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือ CEO ของ Bvlgari บอกรักลิซ่าดูแลดั่งราชินีแล้วจริงๆ เรื่องที่ 2 ก็คือไฟล์บินล่าสุดของลิซ่านะคะ จริงหรือเปล่า เราไปเริ่มต้นกันเรื่องที่ 1 เลยนะคะ หลังจากที่ลิซ่าบินไปที่กรุงโรมนะคะ เพื่อไปถ่ายโฆษณากับทาง Bvlgari ทาง account ของ Bvlgari ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับลิซ่าโดยระบุแคปชั่นว่าลิซ่า ambassador ระดับโลกของ Bvlgari เดินทางไปยังกรุงโรมเพื่อสำรวจโลกของ Bvlgari และแวะที่โรงแรมบูติกสุดหรู และทางด้านคุณเจซีบาบินก็ได้ลงรูปลิซ่าในไอจีส่วนตัวของคุณเจซีบาบินเอง พร้อมระบุแคปชั่นว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับ Bvlgari ที่ได้ต้อนรับดาว ambassador ของเรา ซึ่ง Bvlgari เริ่มต้นในปี 1884 เราได้รับสิทธิพิเศษในการแนะนำให้ลิซ่าได้รู้จักกับสิ่งมหัศจรรย์ของขวัญที่หายากและล้ำค่า และใช้เวลาช่วงเย็นในร้านอาหารที่ดีที่สุดในกรุงโรม และถ่ายทำแคมเปญใหม่ของ Bvlgari ในวิลล่าที่น่าทึ่ง ขอบคุณลิซ่าสำหรับพลังงานที่ล้นเหลือมีความตั้งใจความสนใจในงานจิวเวลรี่ และความรักที่แท้จริงสำหรับ Bvlgari เรารักและก็เคารพคุณมาก จะบอกว่าต้องปรบมือรัวๆให้กับ CEO ของ Bvlgari คนนี้จริงๆนะคะ มาโพสต์เองแบบนี้แสดงว่าคุณเจซีบาบินรักและก็เอ็นดูลิซ่ามากจริงๆ และดูแลลิซ่าดั่งราชินีสมกับคำที่คุณเจซีบาบินเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และโพสต์นี้ของคุณเจซีบาบินลงรูปของลิซ่าทั้งหมด 9 รูปด้วย เรียกว่ารักจริงดูแลจริงก็พ่อบาบินนี่แหละค่ะ และก็มีแฟนคลับไปถามช่างภาพที่ถ่ายงานระหว่างลิซ่ากับทาง Bvlgari นะ ว่าจะมีงานออกมาไหมหรือว่าเป็นคอนเทนต์แบบไหน ช่างภาพก็ตอบว่าเร็วๆนี้ทางช่างภาพพูดแบบนี้นะคะ รับรองว่าอีกไม่นาน งานที่ลิซ่าไปถ่ายกับทาง Bvlgari ก็ต้องมีปล่อยออกมาอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องที่ 2 ไฟล์บินล่าสุดของลิซ่าจริงหรือเปล่านะคะ account นี้จะเป็น account ที่เขาโพสต์เกี่ยวกับไฟล์บินของ blackpink ก่อนหน้านี้มาหลายรอบแล้วนะ และแต่ละครั้งที่เขาโพสต์เนี่ยก็เกือบจะ 100% ที่เป็นไปตามที่เขาบอกและเขาก็เป็นคนโพสต์เกี่ยวกับไฟล์บิน ที่ลิซ่าเดินทางไปปารีสและกรุงโรมในครั้งนี้ด้วย และล่าสุด account นี้นะคะ ก็ได้โพสต์ไฟล์บินของลิซ่าอีกรอบ แต่คราวนี้นะคะเป็นไฟล์บินจากปารีสมากรุงเทพคือสนามบินสุวรรณภูมิของเรา ถ้าเป็นจริงตามนี้นะคะลิซ่าก็จะกลับมาไทยบลิงไทยก็หวังให้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่านานแล้วเหมือนกันนะที่ลิซ่าไม่ได้กลับบ้านเลย
และที่สำคัญนะคะ account นี้ถ้าเขาโพสต์แบบนี้เกือบ 100% จะเป็นจริงตามนั้น ก็มารอดูว่าคราวนี้จะจริงไหมลิซ่าจะได้กลับไทยหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นจริงเท็จแค่ไหนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันค่ะ